สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยจุดสี่หนึ่ง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดสี่ จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทโดยประมาณโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์ ไอ ซี ที และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร และก็กลุ่มบรรจุภัณฑ์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BDMS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้ผลการดำเนินงานนั้นจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในปี หกหก นี้คาดว่ากำไรปกตินั้นจะเติบโตได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ MBK ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้แรงหนุนจากการที่ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าธุรกิจศูนย์การค้านั้นจะขยายโมเดลโซน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ธุรกิจโรงแรมนั้นมีแนวโน้มโตกว่าเป้าหมายหลังจากที่ช่วงของไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้อัตราการเข้าพักนั้นสูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ อี พี จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในช่วงของปี หกหก นี้มีการตั้งเป้าในส่วนของตัวยอดขายเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วก็มีการเตรียมที่จะขยายสาขาอีก ห้า แห่งด้วยกัน ทางด้านของ NEX ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี เอ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับทางด้านของปัจจัยหนุนมาจากข่าวที่สภากทมนั้นเห็นชอบในการเปลี่ยนรถเมล์ในกรุงเทพให้เป็นรถ อี วี Bus ทั้งหมดภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี ทางด้านของ ที แอล ไอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าทางด้านของผลการดำเนินงานในปีนี้น่าจะเติบโตได้ต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนให้ผลตอบแทนจากเงินลงทุนนั้นเพิ่มสูงกันขึ้น แล้วก็มีการขยายพอร์ตในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ทางด้านของ คอมเซเว่น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่ จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นมีการ rebound กันขึ้นมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นราคามีการปรับตัวลงไปค่อนข้างแรง ขณะที่แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้คาดว่ากำไรนั้นจะลดลง Q on Q ก็มาจากปัจจัยฤดูกาล ทางด้านของ ที ยู ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นมีการ rebound กันขึ้นมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับลงปรับตัวลงไปแรงในช่วงก่อนหน้าแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรปกติในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของ ไอ ที ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการ rebound ปรับตัวกันขึ้นมาเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นลงไปค่อนข้างจะแรง โดยทางด้านของแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้ก็คาดว่ากำไรนั้นจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของ อาร์ ซี แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยราคาหุ้นที่บวกขึ้นมาแรง วันนี้ก็คาดว่าได้รับแรงหนุนมาจากดัชนีค่าระวางเรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ปรับตัวกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเซเป้ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นมีการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นก็ก็มีการปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ก็มาจากแรงเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก ที่คาดว่าจะขึ้นทำนิวไฮ ทางด้านของ K-Bank ราคาหุ้นติดลบไป หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนทางด้านของ ที เอ็ม ที ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ สิบห้า สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ